พี่น้องมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์มาเที่ยวใน Bern เนาะพี่น้อง เป็นภาพเป็นวิวงามเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแดดพี่น้องแดดคักแดดแน่ แดดฮ้อนคัก สาวกาฬสินธุ์ก็เลยย่างมาเที่ยวสวนหย่อมจักหน่อยหนึ่ง มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำว่า บ่ไกลจากสถานีรถไฟบ่ไกลจากบ้านหกพี่น้อง อันนี้สวนหย่อมอยู่ Bern พี่น้อง เมือง Bern สวนหย่อมเนาะ อาจจะแดดจักหน่อยพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์กะ มาทางหลังมาเฮ็ดภาพเฮ็ดวิวให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ อันทางหลังตึกนี่ก็แม่นตึกอัน สีอันน้ำเงินหัวเขียวๆนี่พี่น้องเป็นหัวเป็นตุ่มเป็นตุ่มนี่เขาเอิ้นอีหยังดอกเขาเอิ้นบุนเดนเฮาแต่ว่าอัน น่ะ สีเขียวๆเป็นตุ่มเป็นตุ่มเขาเอิ้นบุนเดนเฮา แต่ว่าอันภาษาไทยเฮาเขาสิเอิ้น สภาผู้แทนพี่น้องสภาผู้แทน สาวกาฬสินธุ์มาให้เบิ่งวิวนำเนาะ คนมานั่งพักเที่ยงหลายๆพี่น้อง วิวเมือง Bern ให้พี่น้องเบิ่งวิวเมือง Bern เนาะ งามบ่พี่น้อง
สาวกาฬสินธุ์ก็ย่างต่อพี่น้อง บ่กล้าพากย์เสียงพี่น้องย้านเขาว่าเป็นบ้า ก็เลยเอาแต่ภาพแต่วิวให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ สาวกาฬสินธุ์สิพาย่างเลาะไปอีก ขอบสวนอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องพาพี่น้องย่างชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ชมวิวเบิ่งชมภาพมื้อนี้บรรยากาศแดดดีค่ะพี่น้อง30กว่าองศา อันมาอยู่ประเทศ swiss หัวก็เห็นปีนี้ล่ะแดดคักแดดแน่พี่น้องทุกปีสิบ่แดดปานนี้พี่น้องเอ้ยปีนี้แดดเหลือเฟือพี่น้องเอ้ยบ่ได้ให้หาแดด ซุเที่ยนี่สินั่งร้องไห้คิดถึงแดด <laughs> บัดนี้ บ่ต้องร้องไห้พี่น้องเหลือเฟือเหลือเฟือจนร้อนย่างจนเหื่อย้อย สาวกาฬสินธุ์มาในเมือง Bern ก็เลยมาถ่ายภาพถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ แต่ว่าก็บ่ทัน นั่นเนาะพี่น้องบ่กล้าเว้าบ่กล้านั่นก็คอยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ชมภาพชมวิวให้นำกันเนาะ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ มาในเมืองก็ได้ถือโอกาสมา ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งนำหม้องนี้มันก็บ่ไกลจากกันสถานีรถไฟ Bern พี่น้อง แม่นบ้านเราก็แถวหัวลำโพงเนาะ แม่นบ้านเขาก็สถานีรถไฟเขาเอิ้นบ้านหก สถานีรวมรถไฟของ Bern ทุกสายสิมารวมกันอยู่นี่พี่น้องอยู่เมือง Bern สาวกาฬสินธุ์มาธุระก็เลย แวะมาเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งภาพเบิ่งวิวนำเนาะพี่น้อง ย่างออกมาอีกฝั่งหนึ่งของสวนพี่น้องมันเป็นสวนหย่อม แล้วก็สิมีร้านอาหารให้นั่ง กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงอิหยังก็มีพี่น้องก็คล้ายๆว่าร้านอาหารฟาสต์ฟูดนี่ล่ะมันก็บ่ใหญ่คักดอก
พี่น้อง
อาหารแบบสบายๆเนาะ ร้าน บ่ได้ร้านหรูหราร้านธรรมดานี่แหละ คันแม่นบ้านเราก็ร้านลาบร้านก้อย <laughs> แต่ว่าอันอยู่นี่เขาก็เอิ้นอันนี้เนาะเป็นร้าน ง่ายๆฟาสต์ฟูดเขาเอิ้นฟาสต์ฟูดอาหารง่ายๆเมนูง่ายๆ บ่ได้เมนูนั่นพี่น้องเห็นไหมพี่น้องต้นไม้เขียวชอุ่มชุ่มสกี
โอ้
สวนหย่อม
ฝนตกอย่ามาถือกล้องข้อยเด้อ น้ำ ย้านถือกล้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตึกกัน โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเป็นนั่งหลบลม แต่ว่าย่างขึ้นไปเทิงพู้นมันมีร้านอาหารบ่วะ สาวกาฬสินธุ์สิย่างขึ้นไปลองเบิ่ง มีร้านอาหารมีวิว ไปนั่งกินกาแฟซะก่อนจั่งสิกลับพี่น้อง เย็นพี่น้องเย็นดี นั่งอยู่ฮ่มไม้ <laughs> ภาพวิวให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะเอาวิวทางหลัง วับ สิไปนั่งกินโค้กพี่น้อง เป็นหยังคือจัง <laughs> เงือดเงือดเงือด สาวกาฬสินธุ์สิย่างอ้อมไปอีกทางหนึ่งพี่น้องเอาไป ย่างอ้อมย่างอ้อม จักนาทีแล้ว4 นาที5 นาทีแล้ว